พามาเก็บ พี่น้องพามาเก็บอัน อัน เขาเรียกอะไรนะ อันนี้ก็ตำแย อันนี้คือผักเสี้ยนนะคะ ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนฝรั่ง ดูสิ เบิ่งดูพี่น้องแต่ละก่อแต่ละก่อ ต้น <laughs> โอ้ยมาเก็บคนเดียว อ่ะหักแบบนี้ พี่น้องมันบ่มันบ่ไหวเด้อเด้อจ้าแต่ว่าเฮาก็เก็บเฮาก็เก็บเอาที่เฉพาะนิดๆหน่อยๆบางกอ เนี่ยแบบนี้นะจ๊ะ มันเต็มอยู่ มีคนย่างมา ไม่เป็นหยัง บ่ได้เอาถุงมือมาอันตำแยปักมือ ตำแย เนี่ยตำแยอู้ไม่ไหว อืมเต็มเลยพี่น้องเลยเห็นไหม พี่ดาเก็บเอาอย่างละยอมยอมยำยำ เนี่ย เก็บได้แค่นี้ดูต้นตำแย พี่น้องเห็นปะเต็มอยู่ ไม่มีใครห่วง เยอะแยะ โอ้ มือมือ มือแดงหมด ต้นตำแย โอเค เก็บได้แค่นี้ก็จะ เก็บกลุ่มนี้แล้วก็จะกลับบ้านแล้วจ้ะโอ้ตายตายตาย อุ้ยตุยตุย <laughs> มันเป็นน้องสอนปะ เยอะแยะพี่ดาไม่เอาหมดนะเก็บทีละนิดทีละยอมทีละนิด เพราะว่าเขาปล่อยให้เขาเกิดทุกปีทุกปีนะจ๊ะ นู้นเป็นก็เต็มอยู่ เนี่ย อันนี้คือที่ ที่ที่ ที่พี่ดามาเก็บสามปีที่แล้วแล้วจ้ะ อันตรงหนึ่งอีกมีอีกตรงหนึ่งจ้ะ อันนี้คนละที่นะ อันนี้มันจะเป็น แถวหมู่บ้านนี้ใกล้ใกล้ใกล้ๆบ้านพี่ดาแล้วจ้ะบ่ไกลโอเคไปแล้วจ้ะ วันไรอย่าห่างเก็บต่อก่อนพี่น้อง เนอะ โอเค